เรามาดูการดำรงชีวิต ของสัตว์ประเภทหนึ่ง ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้น หลายคน อาจจะสงสัยว่าหน้าตามันทำไมดูน่าเกลียดน่ากลัวจังเลย ลิ้นของมันยาวและก็ ตวัด ปัดแกว่งไปมา ลิ้นสีเหลืองอ่อน นั้น ไม่สามารถสัมผัสกลิ่นอะไรได้ไม่สามารถรับรสได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ลิ้นของสัตว์ ชนิดนี้จริงๆเขียดตะปาด กำลังกินจิ้งจกเข้าไป ที่มองเห็นอยู่นั้นก็คือส่วนหางและก็ขาอยู่นิดนึง มันพยายามที่จะกลืน จิ้งจกหรือขี้เกียมเข้าไป มันพยายามกลืนเข้าไปค่อยๆกลืนเข้าไป ในส่วนของท้องของมัน เข้าไปแล้ว เหลือเฉพาะหางและก็ส่วนขาอยู่น้อยนิดนึงเห็นไหมครับ มันกำลังตวัดขาเข้าไป เราอาจจะมองดูเหมือนว่ามันกำลังแลบลิ้นอยู่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นนั้นด้วยสายตาของมันมันแน่นิ่งมาก เหมือนว่ามันกำลังหลอกพวกเราอยู่ มันแลบลิ้น หลอกเราไปหลอกเรามา หากทุกคนมาเห็นตอนนี้ซึ่งยังไม่ไม่ได้มองเห็นขาของจิ้งจก ทุกคนก็คงจะเชื่อว่า มันเป็นลิ้นของมันนั่นเอง หน้าตามันช่างน่าขยะแขยงยิ่งนัก มันดูน่าเกลียดน่ากลัว เราก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในซิงค์ล้างจาน ในครัว ดูไปดูมาแล้วมันก็เหมือนสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ซึ่งแต่เมื่อเราซูมดูดูตรงท้องมันเนี่ยมันก็ผอมโซ เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันรับประทานอาหารอะไรเป็นอาหาร สัตว์ชนิดนี้กินพืชหรือกินสัตว์เราก็ไม่แน่ใจ แต่ดูลักษณะแล้วเราก็คงจะวิเคราะห์วินิจฉัยได้ว่ามัน ต้องกินสัตว์อย่างแน่แท้เพราะสิ่งที่มันกำลังกลืนเข้าไป เป็นจิ้งจกตัวเป็นๆหนึ่งตัว เราดูต่อไปมันจะ ตบท้องของมัน มันจุกท้องหรือเปล่า มันลูบท้องของมันเอง ราวกับว่าลงไปลงไป มันเอามือลูบที่ท้องด้วยขาหน้าของมัน เห็นไหมครับคุณผู้ชม แล้วมันก็ เบี่ยงหน้าหนีของผมเบี่ยงหน้าหนีกล้องไป มือของมันยังลูบอยู่ที่ท้องอยู่ แล้วมันก็กระโดดไปหนีไป